คันนี้ก็เหมือนกันที่เดี๋ยวนี้รถเข้ามาเปลี่ยนเยอะมากก็คือ MG4 นะครับ ก็คือเบาะเดิมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเบาะหนังสังเคราะห์กึ่งผ้าแล้วก็ผสมผ้านะครับ ลูกค้าคันนี้ ชอบ วัสดุประเภทหนังแท้นะครับ อยากได้ feeling ของเบาะที่เป็นหนังแท้ ลูกค้าคันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสเปคโรงงานก็คือเป็นหนังแท้ผสมกับ PVC ลูกค้าคันนี้เลือกเป็นสีแดงเรดไวน์นะครับเนี่ยครับเรามาดูเบาะเดิมนิดนึงก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้เห็นว่าพอหลังจากเปลี่ยนเป็น สเปคโรงงานสีแดงเรดไวน์แล้วมันจะต่างจากเดิมยังไงเนี่ยครับ อันนี้เราลองดูเบาะเดิมก่อนนะครับ อันนี้พอดี เนี่ยครับ เบาะเดิมมาเนี่ยครับ วัสดุมันจะเป็นลักษณะผ้า ผสมกับหนังสังเคราะห์นะครับ บางท่านก็บอกว่ามันนั่งแล้วมันไม่สบายเก็บฝุ่นเนี่ย ลูกค้าก็จะมาเปลี่ยนเป็นสเปคโรงงานสีแดงเรดไวน์นะครับ เพราะตรงนี้เราก็ให้บริการเปลี่ยนทั้งเรื่องเบาะ กล่องคอนโซลพวกนี้ครับเท้าแขนพวกนี้เราก็มีเปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูว่า พอเบาะเปลี่ยนแล้ว feeling ภายในมันจะเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างคันนี้ที่เมื่อเช้าเราเห็นเป็นเบาะผ้า ผสมหนังเป็นสีออกเทาๆขาวๆส้มๆนะครับ แต่คันนี้ลูกค้าก็ เลือกสเปคเบาะเป็นสเปคหนังสเปคโรงงานนะครับ ก็คือเป็นหนังแท้ บริเวณหน้าสัมผัสตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ตรงช่วงหน้าสัมผัสทั้งหมดเนี่ยครับ ก็คือเป็นหนังแท้หมด จะมีด้านข้างตรงนี้ครับ ที่เป็น PVC ด้านข้างที่เป็น PVC นะครับ แต่ PVC พวกนี้ครับ เราก็จะพยายามแมทออกมาให้ สีเดียวกับตัว หนังนะครับ เนี่ยครับ ก็คือพอเปลี่ยน เบาะเป็นสีแดงปุ๊บนะครับ ภายในเนี่ยอารมณ์มันก็น่าจะแตกต่างจากเมื่อเช้าที่เราเห็นกันที่เป็นเบาะแบบ สีเทาขาวส้มนะครับ เนี่ยครับ ก็จะได้ดูไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเวลาเลือก สีภายในนะครับ ว่า ชอบเฉดประมาณไหน เนี่ยครับอย่าง MG4 เนี่ยมีทำทั้งเบาะทั้งแผงประตูทั้งเท้าแขนตรงนี้ก็หุ้มใหม่นะครับ แล้วก็กล่องคอนโซลกลางก็หุ้มด้วยนะครับ ซึ่ง MG4 เนี่ยเป็นรถรุ่นที่ลูกค้านิยมมาเข้ามาเปลี่ยนภายในเยอะมาก ถ้าดูจากผลงานของ ไอมูกิที่ผ่านๆมานะครับ จะมีลูกค้าทำทั้งสีเขียว ไฮบริดนะครับ มีทั้งสีน้ำเงิน สีแทน สีแดงสดก็มีนะครับ เดี๋ยวลองไปติดตามผลงานในเพจของไอมูกิได้นะครับ อันนี้ก็ ถ่ายมาให้ลูกค้าเผื่อดูไว้เป็นการประกอบการตัดสินใจในการเลือกสีภายในนะครับ เพราะว่า สีภายในแต่ละสีก็ให้ อารมณ์หรือ feeling ของ สีเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับ